สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมพร นามดีนะคะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง ลำดับและอนุกรมค่ะ โจทย์ที่ให้มาก็คือ a n เท่ากับ หนึ่ง n เป็นเลขคู่บวก ศูนย์ n เป็นเลขคี่บวกค่ะ โดยโจทย์เงื่อนข้อนี้เป็นโจทย์มีเงื่อนไขก็คือ หนึ่งเป็นเลขคู่บวก ศูนย์เป็นเลขคี่บวกค่ะ อธิบายแบบนี้นะคะ a หนึ่ง จะได้ n เท่ากับหนึ่ง a สองจะได้ n เท่ากับสอง a สามจะได้ n เท่ากับสาม a สี่จะได้ n เท่ากับสี่ค่ะ ก็คือ หนึ่งกับสามนี่เป็นเลขคี่บวกนะคะนี่ค่ะ ส่วน สองกับสี่เป็นเลขคู่บวกค่ะ มันจะเขียนได้แบบนี้ a หนึ่งจะได้เท่ากับ ศูนย์ a สองจะได้เท่ากับหนึ่ง a สามจะเท่ากับศูนย์ a สี่จะเท่ากับหนึ่งค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ